เริ่ม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
เอาใหม่
เอาดีๆเร็วถ่ายแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดกล้อง มาเรามาพี่ยังน้องแบบก่อน
แล้วใครจะพูดแล้วใครจะพูด
ก่อน
แล้วใครจะพูดว่าเราจะมาทำเรื่องนี้ครับ
เรื่องอะไรยังไม่รู้
สำคัญครับคนสำคัญ
โอเคเราจบแล้วมาเริ่มเลย
เอาเอ็งถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่
ไอเลน
เออเดี๋ยวค่อยตัดออกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยตัดออก
ไอ้โก้
สวัสดี วันนี้เราจะมาทำเรื่อง
เห็นกูไหมเนี่ย
นมถั่วเหลือง แล้วต่อไปเป็นการแนะนำรายชื่อนะครับ ผมเด็กชายธนโชติ พันธุระเลขที่ 5กไก่ อยู่ชั้นม.1/7 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิวพลกิติวัฒน์กุลเลขที่ 11กไก่อยู่ชั้นม.1/7 ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสารวิทย์จำนวนนิรันดร์ครับ อยู่ <laughs> เลขที่12กอยู่ชั้นม.1/7 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุธินันท์กุลแสนเลขที่ 13กอยู่ชั้นม.1/7 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัชชาปัตเทียเลขที่ 6 ขอ อยู่ชั้นม.1/7 ครับไปเราเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องแช่นมถั่วเหลืองเป็นเวลา1คืน ซึ่งเราก็ได้ทำมาแล้วนะครับ
ครับแล้วก็
สมมติ
แกะแล้วก็แกะนมถั่วเหลืองกันดิ
แกะ
แกะเลยเออแล้วค่อยปั่นกับน้ำนะครับ
เราขอตัดก่อนนะครับเพราะเราจะไปต้มกันไป
ต้มแล้วไม่ใช่เหรอเออบอกว่าปั่นก่อนค่อยเอาไปต้ม
ฮะปั่นก่อนเอาต้มเหรอ
เออมันบอกว่าอย่างนี้
ใช่ปั่นก่อนต้ม
ใช่งั้นก็ปั่นกันเลยนะฮะ
ปั่นหมดนี่เลยเหรอครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้นม 1.5 ลิตรล่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้มันเข้ม
เฮ้ยท็อป
ข้นอยู่แล้ว
ท็อปเอ็งบังไอ้จ๊อบไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกไม่หน่อย
ท็อปไปยืนข้างหลีอ่ะ
แล้วเราจะกรองน้ำยังไงดีเฮ้ยเรายังไม่ถึงวิธีเลย
สุกสอง
แกะได้ยัง
แกะได้แล้วครับ
โอ้ยครับแกะได้แล้วนะแล้วก็ใส่น้ำเลยเหรอ
ใส่น้ำเลยเหรอ
ใส่ไปด้วยเลย
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
หมดจริงอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
ใส่เออลงมาถ่ายคลิปดู
เก็บเบาๆนะ
ใส่แล้วก็ใส่
มันต้องถอดออกมาก่อนไม่ใช่เหรอวะ
อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กดิเสียบปลั๊กอะไรเร็วจัง
แล้ว
ก็เสียบไปเลย
ทำไมไม่เอาถั่วลงไปด้วยอ่ะ
เออว่าใส่น้ำ
ล้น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 
เฮ้ยว่ามันเยอะเกินไปเปล่าเอาน้ำออกเอาน้ำออก
เอาอันนี้เอา
เทไม่ให้หมดเลย
เออเทหมดมันไม่ล้นหรอก
เออแล้วก็ลดนมอีกอ่ะ
นมเดี๋ยวค่อยใส่
ก็ว่ากันเลย
เฮ้ย
แล้วเราปั่นอันนี้ก่อน
ถั่วที่เหลือนี่กินได้เลยใช่ไหม
ยัง
ไอสัตว์
ถั่วอันนี้ถั่วอะไรเนี่ย
ออกคลิปอยู่
ฟัง
ถั่วไอติม
ปิด
มานะครับมา
แล้วก็มาปั่นก่อนนะฮะเดี๋ยวนอยทีหลังครับผม
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เอ้ยออกเขาขอ
นะครับเริ่ม
เอ้ยอย่าบัง
ยังกินแล้ว
กินแล้วครับ
บังแล้วนะ
เปิดเลยนะครับ
จับ
จับข้างบน
ครับเราก็จะมาเริ่มเปิดกันเลยครับ
อันนี้คือซ้ำ
1 2 3
ครับ
โอ้โห
ในบอกมีสีฟ้าไง
โอ้
เองบอกว่ามีสีฟ้า
จะมีไหม
ปั่นได้ไหมไอ้นี่ปั่นเนี่ย
ปานี้ปานี้ปาได้ละเอียด
ปั่นให้ละเอียดเลยนะฮะ
แล้วปล่อยได้เลยครับ
ให้ละเอียดให้ละเอียด
แล้วก็ใส่นมลงไปเหรอคะ เพราะว่าปั่นให้ถั่วมันละเอียดเลยอะ
เริ่มปั่น พอแล้วมั้ง
เฮ้ยมันยังไม่ละเอียดเลย
ค่อยๆเออให้มันลง
เฮ้ยพอปั่นเสร็จแล้วใส่นม
เออใส่นมเฮ้ยไม่คือเราต้องปั่นพร้อมนมไม่ได้เหรอ
ไม่ก็ อ้าว
อะไรดีวะ
เรานี่ล่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ได้ปล่อยเลย
อันนี้เอามาเป็นอาหาร
ครบแล้วครบแล้วพอแล้ว
เอา
เสริม
พอแล้วพอแล้ว แล้วก็ใส่นมเลยไหมวะ
มันละเอียดพอยัง
เปิดไปปีเดี๋ยวเครื่องก็พัง
เออกูบอกให้
ถอดปลั๊กเดียว
กลิ่นแม่งไหม้ขึ้นมาเลยมัน
เอาถอดโอเค
เออกลิ่นไหม้ว่ะ
ร้อนไอ้ ก็เปิดไอ้ที่เปิดใส่ซะจัดหนัก
เออ กูก็ได้กินไหม
ถอดดิ
ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยเฮ้ยแต่
โอเคได้แล้ว
แล้วนมอ่ะ
เครื่องมือ
เอาใส่นี่เอาแบ่งใส่นี่นิดนึงก็ได้เนี่ย
เอาออกเลย
โอเค
เออแบ่งใส่นี่ก่อนไหม
ถอดเลยถอดเลย
มันต้องเอาผ้ามากองเลยนะมีที่กองไหม
เออก็กรองเอาน้ำออกแล้วก็ใส่นมเข้าไปอีกทีไง
โอ้ ได้กลิ่นถึงน้ำตาลสูตร
ไหนๆขอดมหน่อย
เหี้ยมั่ง
น้ำตาลสูตร
เออเขารู้ละกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นไหม้เว้ยมันเป็นกลิ่นของไอ้ตัวนี้
เออกินของเครื่องหรือเปล่า
ไม่
กินเหมือน
ไม่
กลิ่นอันเนี้ยแหละ
กินเหมือนน้ำอ้อยเลยว่ะ
เออใช่
ขอซดสักซดได้ไหม
เข้าหัว ระวังเข้าหัว
ไป
เฮ้ยเราถ่ายคลิปหรือเรา
เอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราต้องกรองน้ำออก
เอาสายไฟเอาสายไฟ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาลงเอาลงเอาลง
กรองน้ำออกก่อนเว้ยแล้วค่อยใส่นมเข้าไปแทน
วางไว้บนโต๊ะตั้งแต่ท็อปจับ
กรองน้ำออกเว้ยแล้วเอานมใส่เข้าไปแทนน้ำ
โอเคเดี๋ยวรอผ้ากองก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราก็รอพักก่อนนะครับเลยนะครับตัดคลิปเลยจบ เป็นไงเนี่ยโก้
มันถ่ายข้างหน้า
ตัดยัง